สวัสดีค่ะ หนูเบบีจิ๋วอายุสามวันค่ะ พอดีมีคำถามเรื่องของเลือดชิด หนูก็เลยอยากจะมาจอยสักหน่อยว่าเลือดชิดมันคืออะไรนะ แต่อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรจริงๆ เดี๋ยวถามหมอมิเชอรี่ให้หมอมิเป็นคนตอบนะคะ พบกับหมอมิเชอรี่ดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เชอรี่นะคะ แล้วก็แน่นอนรายการ ChinInfo ค่ะ ลืมแนะนำไป พี่เชอรี่เจ้าของฟาร์ม Fairychin นะคะ ลืมลืมแนะนำแต่รายการลืมแนะนำฟาร์มตัวเอง อ่ะคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายละ หลังจากที่เราทราบกันว่า เอ้ย การซื้อขายชินชิล่าของ Fairychin ทำยังไง เอ่อถ้าอยากจะเปิดฟาร์ม หรืออยากจะเลี้ยงชินหลาย ๆ ตัวแบบไหนดี แล้วก็มาสุดท้ายค่ะกับคำถามที่น้องถามมาก็คือแล้วชินชิล่าเนี่ยมันเลือดชิดได้ไหม คือต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าโดยปกติแล้วสัตว์ไม่ควรจะเลือดชิดกันนะคะ โดยเฉพาะสัตว์ที่อายุยืน เพราะว่าการเลือดชิดเนี่ยมันทำให้ ดี เอ็น เอ ในร่างกายหรือโครโมโซมในร่างกายบางอย่างเนี่ยมันอ่อนแรงมากกว่าปกติอะค่ะ เพราะฉะนั้นจริงแล้วเนี่ยสัตว์ไม่ควรจะเลือดชิดกันค่ะ ชินชิล่าก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมารู้เรื่องอื่นๆ เราต้องรู้ก่อนว่า เลือดชิดคืออะไร บางท่านยังไม่ทราบเลยว่า เอ๊ะ ไอ้คำว่าเลือดชิดนี่มันคืออะไร เลือดชิดก็คือการผสมกันระหว่างครอบครัวเดียวกัน อย่างเช่น พ่อลูก แม่ลูก พี่น้อง เอ่อ น้า หลาน สำหรับอันนี้ก็ยังคงเลือดชิดนะ คือพูดง่ายๆคือการผสมในครอบครัวเดียวกันเนี่ย ลักษณะเนี่ยคือเลือดชิดกัน แล้วถามว่าเลือดเริ่มไม่ชิดเมื่อกี่ generation โดยปกติส่วนใหญ่นะคะ เลือดจะเริ่มห่างกันที่ประมาณสักรุ่นเหลน คือง่ายๆเรื่องแรกเลยจากปู่ขึ้นไปทวดกับเหลนอย่างเงี้ยผสมกันได้ เพราะว่ามันมีหลาย generation เข้ามาเกี่ยวข้องละ ยีนที่มันเหมือนกันในตัวเนี่ยมันก็จะลดลงไป พอพูดถึงนี้บางท่านอาจจะงงๆ เอาเป็นอย่างนี้คร่าวๆก่อน baby อันนี้ค่ะ เกิดจากพ่อแม่บวกกันหารสอง โดยที่ baby ก็จะรับมาจากพ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับมาจากแม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ ส่วนพ่อกับแม่เนี่ยก็เกิดจากปู่ย่าตายาย ซึ่งพ่อเนี่ยก็จะได้จากปู่มาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้จากย่ามา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่ก็ได้จากตามา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้จากยายมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอมาถึงรุ่นหลานจริงๆเนี่ยหลานอาจจะได้จากปู่กับตามาสักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลักษณะประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเถิบขึ้นไปเลยปู่ขึ้นไปอีกก็คือทวด พอทวดลงมาปุ๊บเนี่ยจากหลานมันจะกลายเป็นเหลน ซึ่งโครโมโซมที่มันใกล้เคียงกันนะคะมันมีน้อยมาก นั่นเลยทำให้ ถ้าทวดกับเหลนยังผสมกันได้ แต่ถ้าปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องพวกเนี้ยไม่ควรผสมกัน เพราะว่าจะทำให้น้องมีความผิดปกติทางร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆในร่างกายปอดหัวใจนู่นนี่นั่น หรือเราอาจจะเห็นได้เลยอย่างเช่นปากแหว่งเพดานโหว่ชินชิล่าก็มีนะคะ รวมถึงภูมิต้านทานในร่างกายที่จะดูอ่อนแอกว่าชินชิล่าปกติ นี่เป็นเหตุที่เราไม่ควรจะให้เลือดชิดผสมกัน แต่ถามว่าถามจริงๆเถอะชินชิล่ามีการผสมเลือดชิดไหม มีค่ะ เราจะผสมเลือดชิดกันในกรณีที่เราต้องการทำสีใหม่ๆ หรือทำ gen ใหม่ๆขึ้นมาจริงๆ แต่ส่วนใหญ่อะค่ะ คนที่ breed สีใหม่ๆ หรือ breed gen ใหม่ๆเนี่ย ในรุ่น สามถึงสี่ gen แรกเนี่ย เขาจะไม่จำหน่ายเลย เพราะว่าเขารู้ว่าชินชิล่าที่ออกมาเนี่ย ร่างกายไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ขอยกตัวอย่างไปที่ลุงนะคะ ลุงกับป้าที่เป็นคนดูชินชิล่าให้พี่จากเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเราเคยพูดกันไปแล้วว่าลุงกับป้าเนี่ยเป็นคน breed สี Blue Diamond ได้คนแรกของโลก กว่าเขาจะพัฒนาสี Blue Diamond ได้จน ร่างกายเรียกได้ว่าแข็งแรงเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วสายนิ่งพอสมควร ลุงกับป้าบอกพี่ว่าเขาใช้เวลาทั้งหมด แปด ปี โดยที่ช่วงแรกๆของการที่เขา breed Blue Diamond นะคะ มันก็เกิดจากการที่เขามี Blue Diamond หนึ่งตัวของตัวเขา แล้วก็หนึ่งตัวของเพื่อนเขาที่ชื่อว่าอีวาน แต่ว่าอีวานเนี่ยเลิก breed Blue Diamond ละ พูดง่ายๆคือเลิกทำชินละ เพราะว่า มีความไม่แข็งแรงของร่างกายบางอย่างนะคะ ก็เลย ยกชินชิล่าทั้งหมดมาให้ลุง ซึ่งลุงก็พัฒนาสาย Blue Diamond มาต่อ แล้วก็เหมือนแบบเขาก็จะให้เครดิตกันตลอดเวลา เพราะมันคือการพัฒนามาด้วยกัน ลุงเนี่ยเป็นคน breed Blue Diamond ได้คนแรกพร้อมกับอีวาดแล้วก็พัฒนาสาย Blue Diamond มาตลอดระยะเวลา โดยที่ Blue Diamond ของเขาครั้งแรกเนี่ยมันก็เริ่มมาจากของเขาหนึ่งตัวของอีวานหนึ่งตัวใช่ไหมคะ พอมีลูกเสร็จปุ๊บเขาก็จะใช้วิธีการสลับขั้ว คืออย่างเช่นลุงเป็นตัวผู้อีวานเป็นตัวเมีย ลุงก็เอาตัวผู้ของลุง breed กับสี standard นู่นนี่นั่นให้มันมีเชื้อ carrier มา แล้วก็เอามาตบไปตบมาตบไปตบมาประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น Blue Diamond แรก ๆ ที่ breed เนี่ยก็จะเป็นลักษณะ inbreed คำว่า inbreed ก็คือเลือดชิดนั่นเอง แต่ว่าเป็นลักษณะ inbreed ที่พี่น้องกัน ลูกพี่ลูกน้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น ซึ่งเขาต้อง breed แบบเนี้ยแล้วก็ไขว้สายไปเรื่อยๆ จน gen มันห่างกันพอสมควรถึงจะกลับมาตบกันอีก ง่ายๆ คือ gen แรกก็คือ breed มาแล้วเป็นพี่น้องกัน เอาพี่น้องกันมาผสมกัน พอได้ปุ๊บก็เอาตัวเนี้ยไปผสมกับข้างนอก ให้มันมี carrier แล้วกลับมาผสมทับ กลับมาผสมกับแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆ เพื่อป้องกันโรคบางอย่างที่เกิดจากการ inbreed หรือว่าโรคเลือดชิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการเปิดฟาร์มที่ดีหรือว่า ความปลอดภัยของเด็กๆที่ดีจริงๆอะค่ะ ไม่ควร breed เลือดชิดกัน เราควรที่จะเลือกให้ generation ห่างกันหรือคนละพ่อแม่ไปเลย อันนี้จะดีที่สุด นอกเหนือจากเลือกเลือดชิดอะค่ะ จริงๆมันมีเรื่องของสีด้วยนะ ที่สีบางสีก็ไม่สามารถ breed ด้วยกันได้ เพราะว่าเป็นยีนด้อยแล้วอาจจะทำให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกไม่แข็งแรง คิดว่าคลิปนี้น่าจะจบคำถามที่น้องถามมาละ เดือนนี้ให้เขาทั้งเดือนเลย แล้วก็ทำไปให้ทั้งหมด สาม คลิปนะคะ ก็คิดว่าน่าจะจบทุกอย่างละค่ะ ที่น้องถามมาทั้งในมุมของการซื้อขายชินชิล่ากับ Fairychin การเปิดฟาร์มหรือการเลี้ยงหลายๆตัว รวมถึงมาจบเรื่องชินชิล่ากับเลือดชิด หรือว่าชินชิล่ากับการผสมที่มัน inbreed กันนะคะ จริงๆก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่าเนาะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆเอง แล้วก็จริงๆแล้วการสูญเสียค่ะมันพี่ว่ามันมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นเราเลือกการเลือกที่มันค่อนข้างปลอดภัยดีกว่าค่ะ ในในคลิปนี้ก็เรื่อง inbreed แล้วก็เลยให้ baby เป็นคนมาด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เขา bye bye ทุกๆท่านก่อน ส่วนท่านใดมีคอมเมนต์อยากจะทราบเรื่องอะไรก็เม้นต์มาได้เลยค่ะ รับรองว่ามีน้องๆช่วยอ่านแน่นอน และเดี๋ยวพี่ก็จะดึงมาเป็นประเด็นเหมือนครั้งนี้อีกนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ อ่ะ baby bye bye ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Fairychin Channel ด้วยนะคะ หนูไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ